โอ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผม จีแคครับ ซึ่งวันนี้ครับก็อยู่ในเกม Sword Art Online Memory Defect นะครับ ก็ ไม่ได้ทำมันตั้งนานแล้วโอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็จะมาสุ่มตู้กาชา ตู้ใหม่ตู้เล็กนะฮะก็เป็นตัวละคร ธาตุดินนะฮะก็จะมี skill นะฮะก็ เอ่อ <coughs> เป็นนะ นึกไปหนึ่งฮะโอเค ก็ Damage Up นะฮะก็ จะเพิ่มคีในปาร์ตี้เรานะทั้งหมดนะฮะ ซึ่ง Crossing นะจะเป็น Crossing Attack นะก็ จะมี skill เพิ่มนะก็จะเป็นว่า no charge to le to mana คือชาร์จได้ชาร์จ ชาร์จไม่ใช่ mana นะ ก็คล้ายเอ่อชินอนโซลุสนะฮะก็ ชินอนไม่ใช่โซลัสนะโซลุสนะโอเค ก็ซึ่งผมก็จะมีแค่ประมาณสามร้อยเก้าสิบนะผมคิดว่าจะเปิดตู้การันตีหนึ่งตู้ด้วย แต่ว่าต้องดูว่าตู้เนี้ยจะเกลือหรือเปล่า ถ้าได้มาผมก็จะไม่สุ่ม ถ้าเกลือผมจะสุ่มตัวผมต้องผมต้องการอลิสนะ แต่ก็ไม่อยากได้หรอกตู้เนี่ยคือถ้า ความความเป็นได้นะ แต่ก็ต้องคิดก่อนว่าก่อนที่จะทำอ่ะมันทำมันต้องได้หรือเปล่านะ ก็ผมขอดูก็แล้วกันว่ามีอะไรมั่ง ซึ่งผมก็ต้อง วัดด้วยว่าจะ จะจะได้หรือเปล่า เพราะโบคิลี่ผมไม่อยากได้ซ้ำไง กลัวได้แค่นี้แหละ ตัวหกดาวก็จะมีหลายตัวมีไม้ฮีโร่ด้วยนะจ๊ะ โอเค มีเซลก้านะ มีอลิสนะ ซึ่งผมน่าจะแบบว่าอยากไม่รู้จะมีธาตุดินในตู้นี้เยอะเปล่านะ เออ ปัญหาตรงนี้แหละ ขอมีธาตุดินเยอะนะ โอเค step หนึ่งการันตีนะบอกไว้ก่อน โอเค ก็ ตู้นี้ผมขออะไรไม่มาก ขอตัวในหน้าตู้สักตัว ถ้าผมได้อลิสปุ๊บ ผมก็จะไปแลกอาวุธห้าดาวมา แต่ผมได้ตู้เนี้ยมากผมก็น่าจะ ไม่แลกเพราะผมมีอาวุธสี่ดาวให้มันอยู่แล้วนะ โอเค ก็ รอดูว่าจะได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยแหละท่านผู้ชม สั่งของว่าเกลือ อุ้ย อุ้ย ทุกคน ขอ ขอเป็นโลเนียนะ โลเนีย โลเนีย ไอ้เชี่ยอาลิส อาลิส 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 โอ้ ทุกคน เยซอนคิตันนะฮะ ก็ กูจอบครับ เย่ไม่ต้องเปิดละ ตู้การันตีผมไม่เปิดนะ เพราะว่า ผมต้องการไป เก็บ จะเก็บดีไหมนะ มันอีกไม่นานอะ คือเราก็อยากจะซุ่มเยอะๆกว่านี้นะ แล้วก็ซุ่มไปเถอะเนาะท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วกับ โตแล้วเพราะการบ้านผมก็เริ่มเยอะเริ่มไม่มีคลิปแล้วก็ ก็ดูไปเถอะนะ ไม่ต้องไม่ต้องสงสารนะ ดูคลิปไปเถอะ เพราะว่าผมก็เริ่มไม่มี คลิปจะลงแล้ว เพราะว่าการบ้านก็เยอะเกินนะ ก็ขอโทษนะครับใครที่ดูคลิปผมนะ โอเคนะ ก็อย่าอย่าว่างเลย
そして友情から預かったこの命を俺は君につなぐ。
ทุกคนครับ มาฮีโร่รอบที่สามเอ้ยเกิดเกิดครั้งที่สองดิ <laughs> โอ้ my god โอ้ my ไม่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 เอานะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็แลกชุดลิงก์ด้วยเลย โอเค แล้วก็ ก็ขอบคุณมากสำหรับที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ก็เอาไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะ รู้สึกว่าผมได้ดวงมาอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ผมก็ได้แลกของมาเรียบร้อยนะ ตามพวกนี้นะ ผมก็จะน่าจะแลกอาวุธห่อนะฮะ ก็ไม่มีอาวุธห่อจริงๆ เลยต้องขอแลกดีกว่านะ ก็ ก็ไม่ต้องหน้าอะไรหรอกนะเออทุกคนแลกเลเปียด้วยนะฮะ ก็มีแค่สองอันที่ผมเล่นแรงนะ ก็แรงนี้ผมแลกกับ เอ่อ แลกอะไรไปนะ ลืมละ ไม่ใช่ปืนอะไหนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ลืมละ เออ โอเค ก็ ก็โคมาใส่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าโกรธ อย่าดราม่ากับ My Hero กับผมนะ ขอร้องขอโทษ คนที่อยากได้ My Hero ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ ผมไม่ได้ตั้งใจนะกับ My Hero ของพวกคุณนะ ผมอยากจะแบบว่า อยากได้ตัวอื่น แต่ได้ My Hero อย่าโกรธกันเลยนะทุกคน โอเคเสียเวลาเกินละ See you again นะครับ goodbye แล้วเจอไว้คลิปหน้า